ไอ้คิมมี่ คิมมี่ ตื่น ตื่น
ชิบหายสายแล้ว
หวัดดี ผมคือเสียงในหัว
ไปก่อนนะแม่
คุณเห็นในหน้าหล่อนี่ไหม ไอ้นี่เหรอ ชื่อคิมมี่ มันอะเคยอยู่แก๊งเก่ามาก่อน แต่ว่ามันอำลาวงการออกมาแล้ว ถึงแม้มันอำลาออกมา มันก็มีคู่อริมากมาย อยากรู้ไหมทำไมมันออกมา มันได้พบเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เฮ้ย เลิกพูดเรื่องเขาได้ปะเกือบ move on ได้อยู่แล้วเนี่ย
เออเออเงียบๆไปไอ้คิมมี่ เดี๋ยวพากให้ เดี๋ยวคนดูไม่เข้าใจ ไอ้คิมมี่เนี่ยนะ มันก็ไม่รู้ว่าคนเก่ามันชอบมันอยู่เปล่า แต่ว่ามันก็ข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อไปทำงานทุกๆวัน
เรื่องกูปะ
อยากรู้จริงๆวะเดินทางได้ไงวันละ3 ชั่วโมง โคตรจะเสียเวลา
ไม่อยากไปเจอหน้าเขาอะ
ไหนบอก move on ได้แล้วไง move on ได้ก็แย่แล้ว
ก็เขาเป็นเหมือนแสงสว่างของผมอะ
รู้สึกแปลกๆก่อนคิมมี่เซนกำลังมาแรง รู้สึกอะไรเปล่าคิมมี่
เฮ้ยมึงอย่าไปคิดมากสิมันไม่มีอะไรหรอก
แน่ใจนะตายแล้วไอ้คิมมี่ ไอ้นี่มันวินที่คอนเสิร์ตหินเหล็กไฟ นายต้องฉายเดี่ยวแล้วว่ะคิมมี่
เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานนะ เฮ้ยรีบไปไหนวะ
จะเอางี้เหรอ
จำได้ไหมคอนเสิร์ตหินเหล็กไฟปี54
มึงจะเอาอย่างนั้นจริงเหรอ
เป็นไงลูก คนไข้ครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ผมหมอไตรรัตน์นะก็ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จริงๆแล้ว วันนี้ก็น่าจะกลับบ้านได้แหละนะ แล้วก็เดี๋ยวพยาบาลเขาจะ แจ้งค่าใช้จ่ายให้คร่าวๆ นะครับส่วนน่าจะ เท่าไหร่ผมหมอไม่แน่ใจแต่ก็น่าจะประมาณหลักแสนนะยังไงเดี๋ยวพยาบาลเขาจะแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึง นะครับ โอเค หมอไปแล้วนะครับดูแลคนไข้ด้วยนะครับคุณแม่ไปแล้วครับ
ขอโทษนะลูก แม่ไม่มีเงินจ่ายนะ
สวัสดีคิมมี่
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
ก็มาเยี่ยมมึงไง มึงไปโดนอะไรมาเนี่ย
อ๋อพอดีมีเรื่องนิดหน่อยอ่ะ เลยเข้าโรงพยาบาลแต่ค่ารักษามันแพงอ่ะแม่เราเลยทิ้งไป
เออเหรอ ชีวิตมึงนี่รันทดดีเนาะ
แต่ก็มีคนจ่ายค่ารักษาให้อ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใคร ถ้าเกิดมีโอกาสอ่ะเราก็อยากขอบคุณนะ
จริงๆแล้ว กูเป็นคนจ่ายให้มึงก่อนเอง
เฮ้ยจริงเหรอขอบคุณมากนะ
โอ้ช็อตนี้มีเบาหวานขึ้นเลยว่ะ
เงียบๆดิไอเสียงในหัวขอพูดบทสุดท้ายก่อน
เงียบๆดิไอ้คิม เดี๋ยวพูดให้เอง จริงๆแล้วอ่ะแสงสว่างที่จ้าที่สุดไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์ แต่มาจากความรักที่ยังมีให้ต่อกัน